ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
นะคะแต่ก็เป็นหนังเล็กๆค่ะ แล้วก็ เป็นภาพยนตร์ที่มีมุมมองของ นางโชว์หรือคาบาเล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าค่อนข้างละเอียดอ่อนมากในเรื่องของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับทำไมหนังนั้นแรกเราต้องหยิบมุมมองนี้มาตีแผ่เป็นหนังเลยครับสำหรับพี่ตั๊ก
ตั๊กว่าตั๊กคืออาจจะเป็นเพราะว่าตั๊กเห็นว่า <coughs> เมืองนอกเขาชอบที่จะศึกษา หนัง หรือชอบอะไรที่แบบว่าเป็นคาบาเล่นะคะ เกี่ยวกับเมืองไทยอะค่ะตั๊กก็เลยหยิบเรื่องนี้มาทำเพื่อให้เขาได้เห็นในมุมมองของเราเอง
เป็นงานกำกับครั้งแรกด้วย
ก็ยากค่ะ แต่ก็ไปได้เพราะว่า <laughs> มีทีมเวิร์กแล้วก็ตั้งใจแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาค่อนข้างจะ 14 ปีแล้วอะค่ะ ก็ต้องขยันนิดนึง ช่วงนั้นก็เหนื่อยหน่อย
เราเห็นที่ออกมาแล้วเป็นไงบ้างครับ เห็นทั้งภาพ trailer เห็นทั้งหนังที่ออกมา
ก็ดีใจนะคะที่ออกมาเป็นภาพยนตร์แล้ว แล้วก็เสร็จแล้วพร้อมจะได้ดูแล้วนะคะหลังจากที่เหนื่อยมา 2 ปี
ติดใจงานกำกับไหม
ติดใจนะคะ เดี๋ยวมีอีกเรื่อย
ยังมีอยู่ฮะ
เป็นแนวไหนคะพี่ตั๊กว่าจะมีเรื่องต่อไป
ๆ แน่นอนค่ะ มีจะเปิดบริษัทเป็นเรื่องเป็นราวเลย
จะทำอะไรบ้างคะพี่ตั๊กคะ
ก็ทำภาพยนตร์เนี่ยค่ะ แต่ว่าเป็นภาพยนตร์เล็กๆในมุมมองของตั๊กเอง
ยังเป็นหนังเล็กอยู่ใช่ไหมฮะ เปิดบริษัท
ยังแต่ว่า
ทุนหนาไม่เปิดใหญ่เลยเหรอ
ไม่เปิดใหญ่
แต่ก็ไม่
เราทำอะไรเราทำเล็ก ๆ ไปก่อน
นี่คือบริษัทที่เกี่ยวกับบริษัทแม่อะไรอย่างนี้ด้วยหรืออันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นบริษัทร่วมทุนกับพี่วลิต แต่ว่าเดี๋ยวจะมีบริษัทใหม่ที่เปิดขึ้นเอง อุบไว้ก่อนเดี๋ยวเชิญขอเชิญไปด้วยนะคะ
ยังคงเป็นหนังแนวแบบนี้ใช่ไหมคะพี่ตั๊ก
คะ
ยังคงเป็นหนังแนวประมาณนี้ใช่ไหม
เป็นหลากหลายค่ะ หลากหลายเลยไม่เจาะจง
ถามถึงเรื่องนี้ครับพี่หญิงด้วยเป็นร่วมแสดงเป็นไงบ้างครับ
ก็จริงๆบอกว่าเป็นการตีแผ่ชีวิตของผู้หญิงนะเห็นว่าเป็นเรื่องราวที่จริงมากๆบางทีเราไม่ได้รู้หรอกว่าบนเวทีเขามีความสุขแต่หลังเวทีเขาก็มีความทุกข์นะก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ผู้หญิงทุกคนควรดูค่ะ
แล้วร่วมงานกับผู้กำกับมือใหม่เป็นไงบ้างครับ
จริงๆร่วมงานกันมาตั้งแต่จันดาราแล้วค่ะแล้วก็ต้องขอชมเขาว่าในมุมของการเป็นนักแสดงเขาก็เต็มที่ในมุมของการผู้กำกับเขาก็เต็มที่เหมือนกันก็เรียกว่าวันนี้ประสบความสำเร็จสำหรับเขาค่ะ
เรียนน้องใหม่แล้ว
ค่ะภาพยนตร์เรื่องแรกค่ะก็ ค่อนข้างหนักมากแต่ว่าแบบ คือเป็นเรื่องที่
ที่ได้อะไรมากมากมายเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าคนดูเข้าไปต้องถูกใจกับเนื้อหาที่เข้มข้น แล้วก็ โชว์ที่เราซ้อมกันแล้วก็เต้นกันจริงไปดูค่ะ
หลายคนคาดหวังจะได้ดูโชว์ในวันนี้ทำไมไม่มีครับ
นึกว่าจะได้เห็นแบบ
ลวดลายอะไร
ไม่ครบสาม
ทำไมฮะมันจะเป็นสี่เหรอฮะ
แล้ว ถ้าพี่ตั๊กฝากหนังไหม
ได้ครับ
ค่ะก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องนางฟ้าไว้ด้วยนะคะ ถ้าวันที่ 6 มิถุนายนนะคะไปดูกันเยอะๆนะคะ จริงๆเราก็ตั้งใจทำกันมานะคะหญิงเองก็ช่วยตั้งออกแบบท่าเต้นในหนังแล้วก็ น้องก็เก่งนะคะ ก็ไปดูกันนะคะ
นี่เป็นทุนของตั๊กเองหรือทุนของใคร
เป็นทุนของพี่อ้วนค่ะ เราร่วมกัน
เรื่องนี้ลงทุนไปเท่าไหร่ครับพี่ตั๊ก
ประมาณเหรอคะไม่บอก
เยอะไหมฮะ เยอะไหมฮะ
น้อยไปไม่ใช่
มันน้อย
แต่ว่าพี่ตั๊กบอกว่าเป็นทุนเป็นหนังทุนน้อย
คือจริงๆแล้วหนังแบบนี้ก็เราก็ไม่ได้ลงทุนเยอะอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าเราก็ถ่ายเมืองไทยนะคะ
ประมาณ 20 ล้าน
ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
ไม่ถึง
ใช่เราทำแบบประหยัดค่ะ
และเองนี่ให้ค่าตัวตัวเองด้วยไหมคะกำกับเอง
ค่าตัวตาก็เป็นหุ้นส่วนในภาพยนตร์เนี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้เอา
แล้วงี้ให้คุณบุญชัยดูยังฮะ
อ๋อ เขาก็ได้เห็นตัวอย่างแล้วค่ะ เขาก็บอกว่าน่าดู
เขาก็เลยจะให้เราเปิดบริษัทใหญ่โตเป็นเรื่องเป็นราวเลยใช่ไหมฮะ
เขาไม่ได้พูดอะไรนะคะ
จะมีสนับสนุนไหมคะว่าเรื่องหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ต้องยังไม่ทราบเลยค่ะ ยังไม่ได้คุย แต่ก็ จริงๆเราทำเองเราก็ทำได้อยู่แล้ว
เป็นค่ายหนังเลยไหมฮะ หรือว่าเป็น
เป็นบริษัทค่ะ บริษัทเล็ก
เป็นบริษัทผลิตเฉยๆประมาณ
โอเคนะ พี่ตั๊ก
โอเคนะโอ๊ย
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว